สวัสดีครับ วันนี้เอารองเท้าคู่นี้มา เล่าเรื่อง 10 กิโลเมตรแรกกับ คู่นี้นะ คู่นี้หลายคนน่าจะ เห็นตาม คลิปตามสื่อพอสมควรแล้วเป็นรองเท้ารุ่นใหม่ทรงประหลาดนะ ทรงมีรูนะ <laughs> ไม่ใช่โดนัทนะ รองเท้ามีรูนะครับ แล้วก็ผมก็เอาไปลองมาแล้ว ลองไปวิ่งแล้วก็ เฮ้ย ปรากฏว่าเฮ้ยมันโอเคนะเว้ย มันก็ไม่ได้หนักอย่างที่คิดนะ ถึงแม้ว่ามันจะน้ำหนักอยู่ที่สเปคอยู่ที่ 334 แต่ว่าชั่งจริงได้ 326 เนาะ ในไซส์ 9 US นะ แล้วก็ส้นหนามากนะ 44 เนี่ย 44 กับ 34 นะ 44.8 34.8 นะ drop 10 นะครับ แล้วก็ upper engineer made 2 ชั้นเนาะ engineer made 2 ชั้น แล้วก็ พื้น outsole เป็นยาง Continental นะ แล้วก็ อย่างอื่นก็ผมว่าก็ส่วนที่น่าสนใจนะที่สุดน่าจะเป็น midsole นะฮะ midsole แบบนี้ นะ ไปวิ่งมาแล้วนะฮะจากภาพที่เห็นนะ มีความยุบตัวอยู่นะฮะมีความนุ่ม ด้วยความหนา ความเป็นโพรงการยุบตัว ถามว่านุ่มไหม ต้องบอกเลยครับว่าเป็นรองเท้าที่อีกหนึ่งรุ่นที่นุ่มนะ เดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงกันเนาะผมไปลองมากับหลายคู่เลยเนาะว่าเปรียบเทียบกันหลายคู่โดยเฉพาะคู่ที่เป็นคู่มหาชนนะอย่างเช่นคู่นี้นะ Nova Blast 3อะอันนี้3ไหม Nova Blast 3เนาะไปลองมากับBoston 12นะ ไปลองมากับ Clifton 9เนาะ Clifton 9แล้วก็ไปลองมากับ Invincible นะ Invincible ที่มี Zoom X รองเท้าที่ นุ่มเด้งเนาะ จะมาเทียบเปรียบเทียบกันว่าเฮ้ยแล้วไอ้เจ้าตัวเนี้ยเทคโนโลยีแบบเนี้ยในราคาที่แบบว่าไม่ได้แรงเนาะ 5,300 เนี่ย มันโอเคไหมมันโอเคไหมผมไปวิ่งมาอย่างเงี้ย ไปวิ่งมาด้วยความเร็วหลายหลายแบบเลยวิ่งมา10โลเนาะ ใน10โลนั้นเนี่ยก็จะมีตัวนี้เป็นหลักประมาณ 80% นอกนั้นก็จะเป็นตัวที่ว่ามาทั้งหมดนะฮะ แล้วก็วิ่งเพื่อเทียบ feeling ว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงนะฮะ ผ่านไหมนะเทคโนโลยีนี้ผ่านไหมก่อนอื่น ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า ไอ้แนวเนี้ยรองเท้าแบบเนี้ย โมเดลเนี้ยมันมีทั้งหมด3รุ่นเนาะตัวนี้คือตัวท็อปสุดถ้าเราไปตามห้างเนาะไปตามซูเปอร์สปอร์ตหรือไปตามที่ไหนก็ตามเราจะเห็นอยู่3รุ่นเนาะ แต่รู้สึกในช็อป Adidas จะเห็นแค่รุ่นท็อปรุ่นเดียวเนาะแต่ถ้าเราไป ที่ Supersport เนี่ยเราจะเห็น 3 รุ่นนะ3รุ่นที่ว่ามันก็จะมี รุ่นเริ่มต้นประมาณ 2,000 เหมือนแบบใส่ beginner มากๆเนาะ รุ่นที่ 2 ก็จะขยับขึ้นมาความต่างก็คือตัวโพรงเนี่ยมันจะมีรูหลุม ลึกขึ้นมานิดนึงนะแล้วก็มาตัวท็อปซึ่งมีรูเยอะ ลึกนะฮะกว้างนะเห็นไหม นะ ถ้าเราจะแยกร่างมันออกมานะ แยกร่างมันออกมานะ โดยคร่าวๆก็คือมันก็จะมี upper เนาะ upper เป็น engineer made เนาะเป็นผ้า mesh ที่ระบายอากาศ และมีตัว heel counter ที่ล็อกดีมากเนาะอันนี้ดี แล้วก็มีตัว outsole ที่เป็นยาง Continental ที่ ค่อนข้างเกาะพื้นดีมาก แล้วก็ cutting ตามรูปทรงรูที่เป็นร่องเนี่ย เพื่อลดน้ำหนักเพื่อหรือใด ๆก็ตาม นะ แล้วก็ถ้าแกะออกมาเราก็จะเห็น แผ่น TPU ที่เป็น plate นะ ไปถ่ายมาให้ดูเนาะ ในรูป insert เนี่ยจะเป็นเพจสีเขียวๆเนี่ยอยู่ในนี้นะฮะ แล้วก็โฟมมันก็จะถูกเจาะเนาะ โฟมนี้เป็น EVA นะ EVA ก็คือโฟมที่ใช้กับรองเท้า ทั่วไป รองเท้าหลากหลายรุ่นเลยที่จะเป็นโฟม EVA ไม่ได้เป็นโฟมที่เป็นตัวท็อปอย่างเช่น Boost นะหรือเป็นโฟมตัวท็อปอย่าง Lightside Pro เนาะ ทีนี้ การดีไซน์ใช้หลักทางวิศวกรรมนะมาช่วยทำให้มันน่าสนใจ มาเริ่มกันที่ feeling เลยละกัน feeling ตกลงมันเป็นยังไง ผมวิ่ง 10 โลมา pace 6 pace มีทั้ง pace 5ครึ่งนะเร็วสุดที่วิ่ง pace 5ครึ่ง pace 6 pace 7 pace 8เนาะ โดยรวมแล้วมันเป็น Daily Trainer ครับ มันเป็น Daily Trainer ที่สามารถ วิ่งเร็วได้นิดนิดหน่อยนะ เหมาะกับคนที่ต้องการ cushion เยอะๆ หนาๆ เพราะว่าโฟมมันหนามากนะ โฟมมันหนามาก ทีนี้เมื่อเปรียบเทียบกับแต่ละรุ่นนี้ต่างกันยังไง ผมขอไปที่รุ่นยอดนิยมนะ ถามว่า 2 คู่นี้นะ Nova Blast นี่ดิ Nova Blast กับตัวนี้อันไหนนุ่มกว่ากันก็ต้องบอกว่า ไอตัว Adidas ตัวนี้นุ่มกว่าด้วยความได้เปรียบของ เนื้อโฟมที่เยอะกว่าเนาะนุ่มกว่า แม้ว่าเราเวลาลองจับดูแล้วนะ มันเหมือนจะหนา และแข็งเนาะแต่เมื่อลงน้ำหนักวิ่งแล้วจริง ๆ แล้ว นุ่มกว่า Nova Blast พอสมควรเลยนะ Nova Blast เราจะขึ้นชื่อเรื่องความนุ่มเด้งใช่ไหมแต่ปรากฏว่า อีตัวเนี้ย เดี๋ยวนะ มันชื่ออะไร Switch นะ Switch Forward เนี่ย ปรากฏว่าทำได้ดีไม่แพ้กันเลย ผมว่าใกล้เคียงกันเลย สูสี สูสีเรื่องความเด้งเนาะ แต่เรื่องความนุ่มเนี่ย ตัวนี้กินขาดนะ ตัวนี้กินขาดนะอันนั้นคือ เปรียบเทียบแบบรองเท้ายอดนิยมเนาะมหาชนเนาะได้ประมาณนี้นะฮะ ถ้าเทียบกับ ไอตัวนี้ล่ะ Clifton ถ้าเทียบกับ Clifton แล้วเป็นยังไง ก็ต้องบอกว่า Clifton เนี่ย โฟมน้อยกว่าค่อนข้างเยอะนะโฟมหน้าเท้าเนี่ยจะสังเกตโฟมหน้าเท้า น้อยกว่า โฟมหน้าเท้าของตัวนี้ค่อนข้างเยอะนะอันนี้ให้มาค่อนข้างเยอะ34เนาะส่วนตัวนี้เท่าไหร่ไม่แน่ใจแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ feeling ของการวิ่ง Clifton อาจจะ firm กว่า นะ firm กว่านิดหน่อย จริงๆก็ไม่นิดหน่อยละ Clifton firm กว่าค่อนข้างเยอะ คนทั่วไปก็อาจจะบอกว่าคนทั่วไป ในหัวนะก็จะบอกว่าเฮ้ย Clifton เนี่ยมัน Clifton 9เนี่ยมันเป็นรองเท้าที่นุ่มนะนุ่มสบายนะอันนี้ใช่ครับนุ่มสบายแต่เมื่อเทียบกับ คู่นี้แล้วกลายเป็นรองเท้า firm ไปเลยนะคู่นี้นุ่มกว่านะคู่นี้นุ่มกว่าแต่อย่างนี้ครับไม่ได้หมายความว่าคู่นี้จะ ไม่ดีนะเพียงแต่ว่าถ้าเทียบกับเรื่องของความนุ่มแล้ว Clifton นุ่มน้อยกว่าแต่ข้อได้เปรียบของ Clifton ก็คือมันติดเท้ามากกว่ามันเบามากกว่ามันอเนกประสงค์มากกว่าแล้วก็มันไม่เทอะทะเท่านะมันเบากว่านั่นเองนะฮะ นะ นี่นุ่มกว่านะฮะ นี่ firm แล้วก็ตอบสนองได้ดีกว่านะครับ เอาล่ะ แล้วถ้าเทียบกับบอสตัน12ล่ะเนี่ยบอสตัน12เนี่ย บอสตัน12เนี่ย สำหรับคนที่ไม่เคยลองเนาะน้ำหนักกลางๆก็300ประมาณ250เนาะ240กว่า อย่าไปเทียบกับบอสตัน11หรือบอสตัน10เนาะบอสตัน12นุ่มกว่าเยอะมากแต่หลายคนก็อาจจะติดว่าเฮ้ยมันไม่ได้เป็นรองเท้าที่สามารถทำความเร็วได้มันไม่ได้ติดเท้า มัน feeling มันไม่ใช่แบบนั้นแล้วแต่ผมว่ายังทำได้อยู่เพียงแต่ว่าเมื่อมาเทียบกับรองเท้าแบบนี้แล้วนะ ถ้าเทียบกัน จริงๆมันเทียบกันไม่ค่อยได้เพราะว่าตัวนี้เป็นรองเท้าแบบว่าเหมือนเอาไว้ speed work tempo ได้แล้วก็ใส่สบายแต่ตัวนี้เป็น Daily Trainer มากกว่า ถ้าเทียบกันในเรื่องของความนุ่มผมว่าความนุ่มเนี่ยใกล้กันนะความนุ่มใกล้กัน ความเร็วตัวนี้ทำได้ดีกว่าเนาะ และ สำหรับคนทั่วไปแล้วผมแนะนำว่า ถ้าไม่ได้ซ้อม speed work ผมแนะนำตัว Swift มากกว่าเพราะค่อนข้างจะ มี cushion ให้ความสบายมากกว่าเนาะอันนี้คือถ้าเทียบกับ Boston 12 นะ แล้วถ้าเทียบกับ ไอ้นี่ล่ะไอ้เจ้านี่ล่ะ Invincible นะ Invincible ล่ะแน่นอนความนุ่มใกล้กันนะสองคู่นี้ความนุ่มใกล้กัน นะความนุ่มใกล้กันแต่ความเด้งตัวนี้กินขาดความเด้งความตอบสนองดีความ firm เนาะตัวนี้ยังกินขาดอยู่นะฮะ ทีนี้เราก็มาดูแล้วล่ะว่าเราจะเลือกรองเท้าแบบไหน ผมว่าถ้าเราแบบว่าเป็นคนเริ่มต้นนะเป็นคนเริ่มต้น ผมแนะนำถ้าชอบแบบว่า ถ้าชอบหนาๆนะ ผมก็ยังแนะนำตัวนี้เนาะแต่ถ้าชอบแบบว่า อเนกประสงค์เนาะ อเนกประสงค์ ผมว่าคู่นี้ดีกว่านะคู่นี้ดีกว่า สามารถทำความเร็วได้แล้วก็เร็วสองคู่นี้สูสีกันครับสองคู่นี้สูสีกัน ผมว่าสูสีกันเลยเนี่ยสูสีกัน แต่คู่นี้เนี่ย อาจจะได้ในแง่เรื่องของความเบาและความสบายใส่สบายแล้วก็หลากหลาย ติดเท้าตอบสนองดีนะฮะโฟมเป็นน่าจะเป็นโฟม EVA เนาะ แต่ถ้าเรื่องของความนิ่มแล้วเป็นตัวที่ นิ่มน้อยที่สุดในบรรดาทุกคู่ที่พูดถึงมาเลยนะครับ เอาล่ะ ทีนี้มาในราคามาวิเคราะห์กันว่าคู่นี้ เทคโนโลยีที่เขาบอกว่า มันเปลี่ยน แรงโน้มถ่วง เปลี่ยนน้ำหนักตัว forward ไปข้างหน้าจริงไหม ผมว่าเราไม่ได้รู้สึกขนาดนั้น เพียงแต่ว่าถ้าถามว่ามันมีแรงส่งเด้งคืนไหม การที่มันกดลงมาเป็นแนวแบบแนวเอนแล้วก็ forward ไปข้างหน้าแบบเนี้ย คล้ายๆของ On เนาะคล้ายๆของ On ตัวSurfer นะ แต่ตัวนี้หนากว่านะ ให้ความ cushion เยอะกว่า แล้วก็ รู้สึกได้ว่ามันเด้งกว่าตัว On Surfer นะ เพียงแต่ว่าข้อเสียของอันเนี้ย หนักๆหลักๆเลยนะก็คือมันมีน้ำหนัก และมันค่อนข้างจะเทอะทะ อันนี้คือข้อเสียหลักนะ ส่วนข้อดีผมว่ามี 2 เรื่องก็คือราคา 5,300 โอเค และความสวยเนี่ย ผมว่ามันสวย โดยเฉพาะพวกสีขาวสีดำอะไรเงี้ยมันสวย ถามว่าตัวนี้สวยไหมตัวนี้ก็สวยเนาะแต่ผมว่าตัวสีขาวสวยกว่ามาก ตัวสีขาวสวยสีดำแล้วก็มันเป็นรองเท้ากลางๆครับ คือสามารถใส่ได้โดยไม่ต้องแคร์เรื่องความเร็ว มันเป็นสำหรับรองเท้าที่ ใช้เอาไว้วิ่งประจำวัน Daily Trainer วิ่ง Easy หรือวิ่ง Recovery เหมาะมากแล้วก็ใส่เดินสบายเนาะ ในราคานี้นะ ส่วนเรื่องความมั่นคงอาจจะมีล้มนิดนึงด้วยความที่มันสูงเนาะถ้าดูในคลิปวิ่งเนี่ย ด้วยความที่มันสูงเนี่ยมันอาจจะมีเอียงนิดนึง แต่ถ้าวิ่งไม่ได้แบบว่า วิ่งเร็วหรือวิ่งอะไรมากนัก มันโอเคมันเอาอยู่ มันค่อนข้างมั่นคง stable ทีเดียวนะครับ นั่นก็คือ รีวิวคร่าวๆหลังจากไปวิ่งมา 10 โลเนาะ10 โลโดยที่วิ่งสลับกับคู่อื่นๆนะ ก็ใครสนใจก็ลองไปดูได้นะเนี่ยอันนี้นะฮะ ถ้ามันลดน้ำหนักได้ดีได้มากกว่านี้น่าจะดี เพียงแต่ว่าก็อย่างตามที่เราเข้าใจเนาะโฟม EVA มันน้ำหนักมันค่อนข้างเยอะอ้อแล้วอีกเรื่องหนึ่งที่คน สงสัยเนาะรูเนี่ย ผมไปลองดูแล้วนะ ผมไปลองมันมีก้อนหินอยู่เนาะ คือเอางี้ไปวิ่งสวนรถไฟเราไม่เหยียบอะเราไม่เจอหินอยู่แล้ว แต่ผมก็ไปวิ่งตรงสวนโมก แล้วก็ มันมีก้อนหินผมก็พยายามเอาเท้ากดกดกด ตั้งนานเนาะกว่ามันจะเข้าร่องอ่ะ แต่ว่ามันก็ใช้จังหวะพอสมควรในการ กินหินเนาะ มันก็คงไม่ได้กินหินเหมือนพวก On ที่แบบว่ากินและหนีบหินเพราะอันนี้มันเป็นรูค่อนข้างกว้างรูค่อนข้างใหญ่นะมันต้องหาจังหวะรูที่เข้าพอดีซึ่งก็ไม่ง่าย นะซึ่งก็ไม่ง่ายนะครับก็ถามว่ากินหินไหมก็ไม่ได้กินง่ายขนาดนั้นนะลองไปกดดูเนาะ ก็ อันนี้ก็แล้วแต่บางคนก็อาจจะกังวลเรื่องนี้แต่ผมว่าผมไปวิ่งสวนรถไฟ พื้นเรียบเนาะไม่ได้เจอตรงนี้ก็ ไม่เจอหินอยู่แล้วครับปกติเราวิ่งก็ไม่เจอหินอยู่แล้วแต่ถ้า คุณเป็นคนที่ต้องวิ่งเจอหิน ก็โดยเฉพาะรองเท้าสมัยนี้เนาะมันมีรูมีร่องตรงกลางก็ต้องทำใจตรงนี้นิดนึงนะแต่ถ้าจะไม่เอา ไม่เสี่ยงตรงนั้น ก็ต้องเลือกรองเท้าเนาะ โอเคก็ประมาณนี้ผมว่าเป็นการ ใช้เทคโนโลยีการดีไซน์ให้โฟม EVA มันมีฟังก์ชันในการใช้งานมีโพรงเนาะมีโพรงมีการยุบตัวเนาะมีการยุบตัวแล้ว forward ไปข้างหน้า ถามว่ารู้สึก forward ไหมก็ไม่ได้รู้สึก forward แบบชัดขนาดนั้นเพียงแต่ว่ารู้สึกว่าเวลาวิ่งเร็วมันมีความเด้งคืน เป็นโฟม EVA ที่มีความเด้งคืนเลย เซอร์ไพรส์มากแล้วก็ ค่อนข้างชอบถ้าให้คะแนนเต็ม10เนี่ยผมว่าสัก8นะ8เต็ม10ในแง่ของว่าเป็นรองเท้าที่ไม่แพงแล้วก็สามารถใช้งานได้หลากหลาย support มั่นคง cushion นะประมาณนี้ นะฮะประมาณนี้ก็ลองไปดูกันนะ โอเค